สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การลงอุโบสถและการฟังพระปาฏิโมกข์
ปาฏิโมกข์ดุจรากแก้วพระศาสนา ช่วยนำพาหมู่สงฆ์ให้สดใส เป็นประดุจประทีปส่องนำไป ชี้ทางให้ไปสวรรค์ นิพพานเกษม วันนี้ผมจะมาพูดถึงการลงอุโบสถเพื่อฟังพระปาฏิโมกข์ การลงอุโบสถก็คือการที่พวกเราเนี่ยที่เป็นพระสงฆ์ร่วมชุมนุมกันในทุกวันพระ วันพระคือวันพระใหญ่นะครับตั้งแต่ว่า15ค่ำนะ15ค่ำหรือแต่ก็ไม่แน่บางทีขึ้น14ค่ำก็มีอยู่ที่ว่าเดือนนั้นเป็นเดือนเต็มหรือว่าเป็นเดือนขาดนะครับ เอาว่าง่ายๆคือทุกวันขึ้น15ค่ำหรือบางทีขึ้น14ค่ำก็ได้นะครับ หรือพูดง่ายว่า15วันเราจะมีการลงอุโบสถกันครั้งหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อทบทวนศีลของเราซึ่งมีด้วยกัน227ข้อ บาง ท่านบางศูนย์การอบรมก็คงได้เรียนรู้ศีล227ข้อแล้วว่ามีอะไรบ้างแต่บางท่านก็อยู่ในช่วงของการกำลังศึกษา เพื่อไปทบทวนว่าศีลเราสะอาดบริสุทธิ์ดีอยู่ไหม ข้อไหนขาดตกบกพร่องก็จะได้ชำระให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีล227นั้นขาดไปแล้วหรือว่าด่างพร้อยไปแล้ว ก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้โอกาสนะครับ โอกาสในการที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้เหมือนเดิม อย่างที่เรารู้จักยกเว้นว่าปาราชิก4ข้อเท่านั้นเองนะครับปาราชิก4ข้อไม่ว่าจะเป็น ฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์เนี่ยครับฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์เองโดยทั่วไปก็ยังไม่ถึงกับหมดจากความเป็นพระ แต่ถ้าฆ่ามนุษย์นี่ผิดนะครับ ฆ่ามนุษย์ลักทรัพย์นะ ก็ถือว่าหมดจากความเป็นพระภิกษุ อวดอุตริมนุสธรรมหรืออวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนแต่ว่าไปบอกให้ญาติโยมว่าเหาะเหินเดินอากาศได้ดำน้ำได้ดำดินได้นะครับดำน้ำดำได้อยู่แล้วนะครับ ท่านไหนว่ายน้ำเป็นแต่ว่าดำน้ำใช้ฤทธิ์ใช้เดชนะครับไม่ได้ หรือไม่ก็ เรียกว่าเสพสังวาสนะมีเมถุนธรรมกับสตรีแม้กระทั่งผู้ชายด้วยกันก็เป็นอาบัติปาราชิกที่เหลือจากนั้นการไปลงอุโบสถศีล ไม่ว่าจะเป็นต้องอาบัติสังฆาทิเศษก็ยังสามารถที่บอกเพื่อนสัทธมิกไว้ก่อนจากนั้นเมื่อถึงเวลาค่อยไปอยู่ปริวาสก็ยังได้นะครับ ทีนี้โอวาทปาติโมกข์ทีนี้การลงอุโบสถคือการฟังสวดปาติโมกข์ สมัยก่อนปาติโมกข์มีสองอย่าง เรียกว่าโอวาทปาฏิโมกข์กับอาณาปาฏิโมกข์ ปัจจุบันนี้ที่เราบอกว่าเราฟังสวดปาฏิโมกข์คือฟังสวดอาณาปาฏิโมกข์นะครับอาณาปาฏิโมกข์คือข้อห้ามหรือว่าข้อบัญญัติที่เป็นวินัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก็คือพูดง่ายๆว่าศีล227ที่เรากำลังรักษากันอยู่นี่แหละครับ ส่วนปาฏิโมกข์ที่เรียกว่าโอวาทปาฏิโมกข์คือปาฏิโมกข์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ นะทรงแสดงไว้เป็นหลัก ซึ่งพระองค์แสดงด้วยพระองค์เองเนี่ยครั้งเดียวนะครับถ้าท่านใดศึกษาพุทธประวัติมาจะจำได้ว่า หลังจากการตรัสรู้ธรรมมาประมาณ9เดือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีการรวมสงฆ์ ที่เรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตมีภิกษุสงฆ์มารวมกันโดยไม่แน่นัดหมายที่มานั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดพระองค์ทรงให้การอุปสมบทเองอย่างนี้นะครับเป็นต้นและวันนั้นเป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน3ด้วยหรือเราเรียกวันนั้นว่าวันมาฆบูชาเป็นวันจาตุรงคสันนิบาตพอมาแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ใช้คำว่าโอวาทปาฏิโมกข์นะครับส่วนพวกเราไปลงโบสถ์ทุกวันนี้ไปฟังอาณาปาฏิโมกข์ บางวัดก็ดีหน่อย ตรงที่ว่านอกจากฟังอาณาปาฏิโมกข์แล้วถึงเวลาสวดจะมีการสวดบทโอวาทปาฏิโมกข์ไปด้วย อย่างหมู่คณะเรา โดยมากแล้วจะมีการสวดโอวาทปาฏิโมกข์ไปในตัวที่เรียกว่าขันติปรมังตโปตีติขาความอดทนอะไรเงี้ยครับคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งอันนั้นนะครับนะหิปปะชิโตปรุปกาตีสมโนโหติปรังวิหิตยันโตอย่างเงี้ยบรรพชิตผู้ฆ่าสัตว์อื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ ที่เราสวดประจำถ้าศูนย์ใดได้สวดนะครับก็คือบทนี้แหละเรียกว่าโอวาทปาฏิโมกข์หรืออะไรล่ะสัพพปาปัสสะกรณังกุศลสุปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังอย่างนี้นี่ เรียกว่า โอวาทปาฏิโมกข์ควรสวดกันทุกศูนย์นะครับเพราะว่าเป็นการทบทวนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอันนี้ดีสวดทุกวันดีครับ ส่วนทุกวันขึ้น15 ค่ำเราก็ไปฟังพระผู้ทรงปาฏิโมกข์สวด อาณาปาฏิโมกข์กันการลงอุโบสถไปเพื่อชำระศีลของตัวเองให้บริสุทธิ์ไปพิจารณาข้อผิดพลาดของตัวเองเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็มีผลยิ่งใหญ่ต่อการชำระศีลให้บริสุทธิ์ทำกายวาจาใจให้บริสุทธิ์เลยต้องมีการลงปาฏิโมกข์ ประการสำคัญอย่างหนึ่งของการลงปาฏิโมกข์ก็คือเป็นความสามัคคีของสงฆ์เรียกว่ามีเหตุการณ์บ้านเมืองทั้งทางโลกทางธรรมมีเรื่องอะไรก็จะได้มาพบปะเจอกันในทุก15 ค่ำนี่แหละครับ สมัยก่อนนี่สำคัญมากเลยจะต้องมีการลงปาฏิโมกข์เนื่องจากว่าสมัยก่อนจะต้องมีการเดินธุดงค์เดินทางไกลมากนะอยากรู้ข่าวคราวอะไรต่างๆนี่หรือว่าอยากบอกข่าวคราวอะไรกันทุก15 ค่ำให้มาเจอกันที่โรงอุโบสถนี่คือ เรียกว่าความสำคัญของการลงปาฏิโมกข์นะครับ ทีนี้ปาฏิโมกข์เนี่ย227 ข้อ บางที สวดได้ไม่ค่อยคล่องกันนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพุทธบัญญัติให้สวดย่อได้เหมือนกันนะครับ บางท่านยังไม่เคยสวดนะครับผมอาจจะลองสวดให้ฟังดูปาฏิโมกข์ อุโปสถะกรณโตปุเพนววิทังปุพพกิจจังกาตปังโหติ ตันทานะสมัชนันจาตถาปฏิปุชลานันจาอาสนะปัญญาปนันจาปานิยปริโภชนียุปัฏปนันจา ชันทารหานังภิกขุนังชันทาหารนันจาเตสัญเยวะอกตุโปสถานังปาริสุทธิยาปี อาหารนันจาตุขานันจาภิกขุคณนาจาภิกขุนีนโมวาโทจาติ ตัตถาปุริเมสุจตุสุกิเจสุอิธานิสุริยาโลกาสาอติตายปฏิปกิจังนาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะค่อยๆไหลไปเรื่อยฟังแล้วจะเพลินนะครับเวลาตั้งนะโมทีนี่ขนลุกขนพองปิตินะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่นะครับ เราก็ไปฟังเวลาฟังสวดปาฏิโมกข์จะได้บุญมากนะครับให้จิตผ่องใสนี่ต้องทำใจนิ่งๆให้ใจเป็นสมาธิให้เสียงของพระผู้ทรงปาฏิโมกข์เรียกว่าผู้สวดปาฏิโมกข์นี่ดังออกมาจากกลางกายของเราทำใจนิ่งๆพนมมือด้วยจิตที่เลื่อมใสว่าตอนนี้กำลังฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังพุทธวินัยที่พระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ค่อยๆว่าแม้ว่าเราจะแปลภาษาบาลีไม่ออกไม่เป็นไร มีโอกาสให้กลับไปทบทวนที่กุฏิหรือว่าที่เต็นท์ของเราไปอ่านหนังสือหรือตอนนั้นถ้าท่านใดอยากจะอ่านหนังสือเปิดตามไปด้วยก็ได้นะครับฟังแล้วจะเพลิน สุนา ตุ เมพันเตสังโฆ อาชุโปสโท ปนารโส ยะทิสังฆสะปัตตกัน ลัง สังโฆ อุโปสถังกะไร ยะ ปาติโมขังอุทิสาย า กิงสังคสปุปกิจังปริสุทธิงกายสมันตวโรเจตาปาติบังอุทิสามีตังสเปวสันตาสตุกังสุโนมาสิโกมา ไปเรื่อยๆเลยครับจะเพลินเหมือนน้ำไหล ให้ใจสบายฟังจบก็โอ้ ก็ตอนท้ายๆก็ปาติโมกขังนิธิตังเลยนะครับตาตะ ตัปเปเหวะสมะเกสโมธมาเนวัตมาเนสิกิตาพังโอวาทปาติโมกขังนิธิตังอะไรเงี้ยปาติโมกขังนิธิตังก็สาธุปลื้มอกปลื้มใจกันเลยนะครับว่าเราได้ฟังสวดจบแล้ว ส่วนใหญ่จะประมาณสัก 32-35 นาทีนะครับกำลังดีถ้าสวด ต่ำกว่า 30 เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่ามันเร็วไปนะเร็วไปถ้าช้ากว่า 35 นาทีก็ง่วงนะครับเหนื่อยพนมมือ 35 นาทีก็ถือว่ายังพอทนไหวถ้าเกินนั้นนี่เอาเรื่องนะครับฉะนั้นถ้าพระภิกษุรูปใดธรรมทายาทท่านใดอยากจะสวดปาฏิโมกข์ก็เอานะครับสามารถให้คำแนะนำได้นะว่าสวดอย่างไรถึงจะสวดได้สวดด้วยความเพลินอย่างไรเหมือนเวลาเราร้องเพลงนั่นแหละครับ ตอนที่เราร้องเพลงตอนเป็นเด็กเราไม่รู้ความหมายหรอกบางทีเราร้องได้เหมือนประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยนี่บางทีเรายังเขียนไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าถ้าให้เขียนยังเขียนได้ไหมแต่ว่าร้องได้นะครับ สวดมนต์ก็เหมือนกันสวดปาฏิโมกข์ก็คล้ายกันคือ อย่าไปใส่ใจซีเรียสมากเกินไปกับตัวบาลีคือเรียกว่าฟังพระอาจารย์ฟังหลวงพ่อท่านสวดว่าไงสวดว่าตามก่อนขออภัยนะครับขอใช้คำว่าสวดแบบนกแก้วนกขุนทองไปก่อนก็ได้ในเบื้องต้นนะเพราะว่าเราต้องการความคล่องก่อนแต่หลังจากนั้นเนี่ยอ้าวค่อยว่ากันมาทบทวนใหม่อีกทีนึง ผมเองกว่าจะสวดได้ก็ใช้เวลานานนะครับประมาณ14วันนะครับสวดปาฏิโมกข์ตอนนั้นสมองกำลังใสๆอยู่นะครับเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วนะครับ20 ปีที่แล้วยังรู้สึกว่า หัวสมองเราปลอดโปร่งให้สวดตอนนี้ก็เรื่องเหมือนกันถ้าท่านใดใช้เวลา3 เดือนเนี่ยภายในพรรษานี้สวดได้เนี่ยจะอัศจรรย์เลยนะครับจะอัศจรรย์จะเป็นประวัติศาสตร์ชิดอันงดงามของการมาบวชรุ่นแสนรูปเข้าพรรษาหรือบวชเข้าพรรษาเนี่ยว่าโอ้โหพรรษานี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ชิ้นให้ตัวเองว่าก่อนออกพรรษาสวดปาฏิโมกข์ได้เรียกได้ว่าได้ขึ้นนั่งธรรมาสน์ เป็นผู้สูงกว่าทั้งพระอาจารย์ทั้งพระพี่เลี้ยงเพื่อนสาธมิกทั้งหมดเลยนะครับว่าเราได้ขึ้นนั่งธรรมาสน์แล้วก็สวดเพราะว่าเขาจะให้เกียรติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้เกียรติผู้ที่ สวดปาฏิโมกข์ได้เพราะว่ากำลังน้อมนำเอาคำสั่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าสู่สาธมิกฟังฉะนั้นจึงต้องให้เกียรตินั่งที่สูงกว่าแม้เป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคุณเจ้าอะไรก็ต้องนั่งข้างล่างแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีมานะทิฏฐินะครับเพียงแต่ว่าให้เกียรติฉะนั้นท่านใดอยากได้รับเกียรตินี้อยากเป็นผู้ทรงเกียรตินี้ผมว่ายังมีเวลาเหลือเฟือนะครับที่จะสวดปาฏิโมกข์ได้ก่อนที่จะออกพรรษาออกพรรษายังไม่ได้ก็ ก่อนเดินธุดงค์ ก่อนเดินธุดงค์ยังไม่ได้ก็ ก่อนที่จะมีการ ทอดกฐินสามัคคีครับหรือก่อนทอดกฐินยังไม่ได้ ถ้าสวดยังไม่ได้จะไม่ยอมลาสิกขาต้องว่าอย่างนี้เลยนะครับชาตินี้ถ้าสวดไม่ได้จะไม่ยอมลาสิกขาฉะนั้นผมอนุญาตนะครับให้สวดไม่ได้ไปเรื่อยๆนะครับจะได้อยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสวดได้สวดได้ก่อนตายก็ยังดีนะครับ แต่ดีที่สุดก็คือสวดให้ได้ด้วยแล้วก็เป็นผู้อยู่ในธรรมวินัยนี้ตลอดไปเลยครับ อันนี้คือการสวดปาฏิโมกข์นะครับ อันนี้สงการสวดปาฏิโมกข์เนี่ยใจจะเป็นสมาธิง่าย ต่อไปเนี่ยครับจะเรียนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะแจ่มแจ้งเขาเรียกว่าเรียนเร็วบรรลุเร็วไม่ลำบากนานสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาทั้งปฏิบัติสะดวกศึกษาธรรมะได้สะดวกคล่องแคล่วจะเป็นผู้นำของหมู่คณะจะเป็นผู้นำนะครับที่ดูตอนสวดปุ๊บเรายังอยู่ เบื้องกลางศูนย์กลางมหาสมาคมเลยฉะนั้นเราจะเป็นผู้นำไปตลอดจะเป็นผู้ที่แจ่มแจ้งแทงตลอดในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างง่ายๆแล้วก็จะเข้าถึงธรรมได้ง่าย ที่สำคัญนะครับ ผู้ที่สวดปาฏิโมกข์เนี่ยจะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขทีเดียวไม่ฝันร้ายจะเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดา แล้วจะเป็นผู้ที่ทรงอภิญญาฉะนั้น ธรรมทายาทท่านใดสนใจแม้สวดไม่จบนะครับก็ควรหาโอกาสหยิบหนังสือปาฏิโมกข์มาสวดเถอะแล้วจะรู้สึกว่าโอ้ สนุกมากเลยสวดปาฏิโมกข์ปาราชิกสีโยปนาภิกขุภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนุสิกขังอปจกยะตุพลยังนายุกตวามิตุนังธัมมังวติเสวยาอันตโสติรชานคตายาปิปาราชิโกติสังวาโสโอเนี่ยจะสนุกมากเลยนะครับจะเป็นเหตุให้เราเข้าถึงธรรมง่ายอันนี้ย้ำเอาไว้นะครับที่สำคัญคือได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สืบทอดคำสั่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ ถ้าในธรรมวินัยนี้ภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่มีใครสวดปาฏิโมกข์ได้เลยนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับฉะนั้นผู้สวดได้ได้ชื่อว่าทำรงไว้ซึ่งคำสั่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จะมีเหตุที่สวดย่อได้นะครับก็คือตั้งแต่ว่าพระราชาเสด็จมาอันนี้เป็นความรู้หน่อยนะครับก่อนจบพระราชาเสด็จมาก็เลิกสวดได้นะครับโจรมาปล้นก็ต้องเลิกได้นะไฟไหม้น้ำท่วมมีคนมาเยอะแยะมากมายไม่รู้มาจากไหนยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเข้ามาในโบสถ์ก็ให้เลิกได้นะครับผีเข้าพระนะครับบางทีผีเข้าสิงภิกษุก็มีนะครับ สัตว์ร้ายเข้ามาโอ้โหมีงูเลื้อยเข้ามาอย่างเงี้ยโอ้ไม่รู้ว่าสวดกันอยู่ หมามาจากไหนก็ไม่รู้ก็โดดเข้ามาบางทีมันก็เอาเรื่องครับหมีหมากาไก่เลิกได้ครับถ้าเป็นสัตว์ร้ายนะครับ ภิกษุอาพาธหนักถึงขั้นจะเสียชีวิตเรียกว่าตอนนั้นความดันขึ้นเบาหวานขึ้น ลมชักขึ้นอ้าวก็ต้องหามกันออกไปก่อนละเลิกสวดกันก่อนแล้วก็มีอันตรายแก่พรหมจรรย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆมีผู้หญิงจะมาตะโกนอยู่ด้านหลังอุโบสถตะโกนบอกว่าจะเอาสามีฉันกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะมันมีเรื่องมีราวเยอะแยะฉะนั้นก็สามารถที่จะหยุดการสวดได้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่สำหรับวันนี้ผมขอถวายความรู้เกี่ยวกับการสวดปาฏิโมกข์ไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นการเพิ่มปัญญาให้กับเหล่าธรรมทายาทไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ